สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะมาพอกันคือเก่าครับสำหรับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับพี่น้องเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel นะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับ เอฟ ซี ทางช่องค่ะอ่ะคงสิรู้กันดีแล้วนะครับสรุปผลแต่ว่าเซียนขอนแก่นนะครับยังบ่ทันได้สรุปผลให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับพี่น้องอ่า เอฟ ซี ก็คงสิรู้ผลเรียบร้อยแต่ว่าเซียนขอนแก่นยังบ่ได้ ได้สรุปผลให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับพี่น้องก็ อ่ามาเบิ่งกันต่อครับมาสรุปผลกันสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับงวดประจำวันที่ห้าเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเป็นจังใดกันบ้างครับพี่น้องอ่าเป็นจังใดแน่นอน เอฟ ซี ทางช่องครับได้เฮได้ปังกันบ่เนาะครับพี่น้องครับอ่าไผทำตามเซียนขอนแก่นก็จะได้เฮกันคือเก่านะครับพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ห้าเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่าสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดด้วยครับพี่น้องเด้อวันที่ห้านะครับอ่าเอามาสรุปผลกันเลขเด่นวิ่งรูดนะครับพี่น้องอ่าเซียนขอนแก่นก็บ่อยากแชร์ตัวเลขนานนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวช่องสิปิวนะครับ เอฟ ซี ทางช่องก็คงสิรู้นะครับเนาะอ่า อ่าเดี๋ยวเซียนขอนแก่นก็สิขึ้นหน้าจอให้คือเก่าครับพี่น้องสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ห้าเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องเด่นวิ่งรูดสามกับสองนะครับพี่น้องเด้อเด่นวิ่งรูดสามกับสองสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับบ่มักวิ่งรูดสามกลับไปวิ่งรูดสองได้คือเก่าครับบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งไหนนะครับถ้ามาวิ่งรูดสามกับสองได้เฮแน่นอนครับสำหรับสายวิ่งสายรูดเน้นให้ไปที่วิ่งรูดสามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้คือเก่าครับพี่น้องครับอ่ามาเบิ่งครับวิ่งรูดสามจับคู่ชุดเด่นก็คือสาม สอง หนึ่งชุด เบิ้ลก็คือสาม สาม สอง สองเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับวิ่งรูดสามอ่ะมาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้องวิ่งรูดสาม สรุปผลวันที่ห้าเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิ่งรูดสามนะครับพี่น้องจับคู่นะครับ เจาะเน้นๆไปที่ สาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม เก้านะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูดสองจับคู่เจาะเน้นๆไปที่สอง ห้า สอง หก สอง แปดแล้วก็สอง เก้านะครับพี่น้องเน้นให้ที่สี่คู่หน้าแล้วก็สี่คู่ท้ายส่วนตรงกลางด้วยครับพี่น้องเด้อตรงกลางนะครับเซียนขอนแก่นกะ บอกทุกคลิปครับ สาม เจ็ด สอง เจ็ดกันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อกันทุนไว้ครับสำหรับเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเด้อหนึ่ง สี่ เจ็ด เก้านะครับพี่น้องครับหนึ่ง สี่ เจ็ด เก้าครับอ่าสามารถจับวินกันได้ที่หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่เจ็ด สี่เก้า แล้วก็เจ็ดเก้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องก็คงสิรู้ดีแล้วนะพี่น้องเนาะแต่ เอฟ ซี ใหม่ยังบ่ทันรู้กะเซียนขอนแก่นก็ขอชี้แจงหน่อยหนึงนะครับพี่น้องเนาะขอชี้แจงหรือว่าอ่า บอก เอฟ ซี นะครับอ่านะครับ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดสามกับสองจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม เจ็ดและก็สาม เก้าตัวกันก็คือสาม หนึ่ง สาม สี่เด้อพี่น้องเด้อส่วนสาม เจ็ด สาม เก้าเซียนขอนแก่นจับคู่ให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นตัวกันคือกันนะครับสาม เจ็ดส่วนวิ่งรูดสองนะครับจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง เจ็ด สอง เก้านะครับพี่น้องตัวกันก็คือสอง หนึ่ง สอง สี่แล้วก็สอง เจ็ดนะครับพี่น้องตัวกันนะครับส่วนสอง เก้านะครับค่ะจับคู่ให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ มาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับบ่เป็นการเสียเวลาเลยครับพี่น้อง สำหรับสรุปผลวันที่ห้าเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มาเบิ่งครับหุ้นแรกแหกหมานเด้อพี่น้องเด้อหุ้นแรกแหกหมาน ลาวสตาร์ครับพี่น้องบนหนึ่ง หก แปดนะครับหนึ่ง หก แปดล่างหก สี่มื้อนี้แนวทางของเซียนขอนแก่นหลุดเด้อครับพี่น้องเด้อมื้อนี้หลุดครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นมื้อนี้หลุดครับผมนอย ลาวสตาร์นะครับหลุดอ่ะเอามาตามกันต่อครับ สำหรับเฉพาะกิจนะครับบน แปด สี่ หนึ่งล่าง เก้า หกนะครับแปด สี่ หนึ่งล่างเก้า หกแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็มาที่เลขกำลังวันวินกันที่หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งนะครับไปทำตามเซียนขอนแก่นกะได้เฮคือเก่านะครับพี่น้องเด้อสำหรับ เฉพาะกิจนะครับพี่น้องครับเฉพาะกิจอ่ะมาตามกันต่อครับนอยรอบพิเศษนะครับพี่น้อง มาแล้วครับนอยมัดรวมนะครับพี่น้อง บนแปด หนึ่ง สองนะครับแปด หนึ่ง สองล่าง เก้า สองนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง สองบนนะครับพี่น้องวิ่งสองบนจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่สอง หนึ่งหรือว่าหนึ่ง สองนะครับพี่น้อง สอง หนึ่ง หนึ่ง สองนะครับนอยรอบพิเศษ ก็ถือว่าเข่าแล้วครับพี่น้องเนาะไปทำตามเซียนขอนแก่นบอกก็ได้เฮคือเก่าครับพี่น้องครับสำหรับบนนะครับพี่น้อง ส่วนล่างนะครับพี่น้อง สอง อ่าเก้า สองเด้อพี่น้องเด้อเก้า สอง แนวทางของเซียนขอนแก่นก็จอดนี้อ่าจอดนี้ไปที่สอง เก้านะครับพี่น้องมาเก้า สองนะครับอ่าก็ดีใจนะ เอฟ ซี ทั้งช่องคือเก่าครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นได้เฮคือเก่าครับพี่น้องอ่าดีใจนะ เอฟ ซี ทั้งช่องคือเก่าครับอ่ะ เด้งบนรางนะครับพี่น้องเนาะสองเด้งครับพี่น้องสำหรับนอยรอบพิเศษนะครับพี่น้องครับ นอยรอบพิเศษสองเด้งได้พี่น้องเด้อดีใจนำ เอฟ ซี ทั้งช่องคือเก่าครับพี่น้องครับอ่ะมาเบิ่งครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับนอยรอบปกติบนแปด เก้า เก้าล่างเก้า เจ็ดนะครับพี่น้องแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่ เลขกำลังวินกันนะครับพี่น้องเลขกำลังวันวินกันครับพี่น้องเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับพี่น้อง ดีใจนะเป็นที่ทางช่องคือเก่าครับพี่น้องไผ่ทำตามเซียนขอนแก่นกันเฮคือเก่าครับสำหรับแนวทาง น้อยรอบปกตินะครับล่างเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเลขกำลังวันวินกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ เอามาตามกันต่อนะครับ มาเบิ่งกันต่อครับสำหรับแนวทาง น้อยรอบ วี ไอ พี นะครับพี่น้อง บน สามเจ็ดสอง ล่างหกหนึ่งนะครับ บนสามเจ็ดสองล่างหกหนึ่งแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่งสามบนแล้วก็วิ่งสองบนคือกันครับพี่น้องมาทั้งสองด้วยพี่น้องเด้อวิ่งสามบนสำหรับสายวิ่งนะครับพี่น้องวิ่งสามบนวิ่งสองบนนะครับพี่น้อง จับคู่ไปที่ สองเจ็ดนะครับพี่น้อง มาเจ็ดสองด้วยพี่น้องเด้อก็ถือว่าเข่าครับพี่น้อง มาสองเจ็ดนะอ่ามาเจ็ดสองครับพี่น้องก็ถือว่าเข่าคือเก่าครับสำหรับหุ้นนอยรวมนะครับพี่น้องครับอ่ะดีใจนะเป็นที่ทั้งช่องคือเก่าครับพี่น้องครับกะ เฮามาตามกันต่อนะครับบ่เป็นการเสียเวลาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น บางคนอาจสิแปลกใจเนาะครับพี่น้องเป็นหยังอาจ แต่ก่อนเซียนขอนแก่นคือ ออกหน้าจออยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ทุกมื้อนี้เป็นหยังคือยังบ่ออกก็คือ เอาง่ายๆนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นก็ อ่า บ่อยากอ่า จังได๋ล่ะครับพี่น้องครับบ่อยากโชว์ <laughs> ครับพี่น้องก็ บ่เป็นหยังครับก็คือเดี๋ยวเซียนขอนแก่นก็ อ่า เบิ่งจังซี่ก็ได้ครับพี่น้องครับเพื่อที่อ่า บางคนเพิ่นก็ อาจสิบ่ชอบนะครับบ่อยากเห็นหน้านะครับพี่น้องเนาะอ่าบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับสำหรับเซียนขอนแก่นเองก็ อ่ะบ่อยากโชว์อยู่แล้วครับพี่น้องแต่ ก็ สิพยายามทำให้ดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องครับพี่น้องครับอ่ะมาเบิ่งครับสำหรับ หุ้นนอยรวมนะครับงวดประจำวันที่หกเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับจังใดก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะบ่เห็นหน้ากันก็บ่เป็นหยังเอ๊ะนานๆนานๆทีเจอกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะตอนนี้ก็ อ่าเบิ่งจังซี่ไปก่อนเนาะพี่น้องเบิ่งดูอย่างนี้ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งจังซี่ไปก่อนครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเดี๋ยวมื้อใดเดี๋ยวเซียนขอนแก่นว่างๆเดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิขึ้นนะครับเนาะสิขึ้นหน้าจอแล้วก็อ่าสิขึ้นอ่า หน้ากล้องคือเก่าครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็เบิ่งตัวเลขของเซียนขอนแก่นไปก่อนก็แล้วกันครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางวันที่หกเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับประจำวันที่หกเดือนเก้าก็คือเด่นวิ่งรูดสองกับหนึ่งนะครับพี่น้องสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่ง รูดสองนะครับพี่น้องวิ่งรูดสองอ่ะเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับ ได้ยินแต่เสียงข่าวเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อย อ่ามื้อใดเดี๋ยวเซียนขอนแก่นว่างๆเดี๋ยวสิโอกาสดีๆก็สิ อ่ามาขึ้นหน้าจอคือเก่าครับพี่น้องอ่ะ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเด้อครับพี่น้องครับเด่นวิ่งรูด สองกับหนึ่งนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดสองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่มักวิ่งรูดสองกับไปวิ่งรูดหนึ่งได้คือเก่าครับพี่น้องอ่าจับคู่ชุดเด่นก็สอง หนึ่ง หนึ่งชุด เบิ้ลก็คือสอง สอง หนึ่ง หนึ่งนะครับพี่น้องสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดสอง เอฟ ซี ทั้งช่องพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆมีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้คือเก่าครับบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดถ้ามาสองกับหนึ่งได้เฮแน่นอนครับพี่น้องครับอ่ะมาเบิ่งครับวิ่งรูดสองจับคู่นะครับเดี๋ยวเซียนขอนแก่นเจาะเน้นๆให้ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะวงกลมให้ไปเลยครับ อ่ะแนวทางของเซียนขอนแก่นจับคู่เจาะเน้นๆไปที่ สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด แล้วก็ตามมาด้วยสอง แปดครับพี่น้องส่วนวิ่งรูดหนึ่ง จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด แล้วก็ตามมาด้วยหนึ่ง แปดครับเซียนขอนแก่นก็เน้นให้ที่สี่คู่หน้าด้วยครับพี่น้องเด้อเน้นให้ที่สี่คู่หน้าเน้นๆแล้วก็ สี่คู่ท้ายเน้นๆนะครับพี่น้องส่วนตรงกลางครับพี่น้องกันทุนไว้ครับสอง หก หนึ่ง หกครับพี่น้องสอง หก หนึ่ง หกกันทุนไว้ครับส่วนเลขกำลังวันนะครับพี่น้องสาม ห้า หก เก้านะครับสามารถนำมาวิ่งกันได้ที่สาม ห้า สาม หก สาม เก้า ห้า หก ห้า เก้าแล้วก็หก เก้าครับพี่น้องส่วนเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่หกเดือนเก้าก็คือสองกับหนึ่งนะครับพี่น้องสามารถนำมาจับคู่กันกับเลขกำลังวันได้ที่เก้าครับพี่น้องวิ่งรูดสองจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่สอง สาม สอง ห้า สอง หกและก็สอง เก้าครับพี่น้องครับ สอง สาม สอง ห้า สอง หกและก็สอง เก้าตัวกันก็คือสอง สามกับสอง เก้านะครับพี่น้องเด้อตัวกันก็คือสอง สามกับสอง เก้านะครับพี่น้องสอง ห้า สอง หกจับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องส่วนวิ่งรูดหนึ่ง จับคู่กับเลขกำลังวันนะครับพี่น้องได้ที่ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก และก็หนึ่ง เก้านะครับ ตัวกันก็คือหนึ่ง สาม หนึ่ง เก้านะครับพี่น้องหนึ่ง สาม หนึ่ง เก้านะครับส่วนหนึ่ง ห้า หนึ่ง หกก็จับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะอ่ะ ครับบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องครับ เอฟ ซี ทั้งช่องกะแคปหน้าจอครับพี่น้องแคปหน้าจอเอาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับแคปหน้าจอเอา เซียนขอนแก่นจอเน้นๆให้แล้วก็วงกลมให้เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องเด้อกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel นะครับอ่ะเป็นกำลังใจกันเด้อครับพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจเซียนขอนแก่นอย่าลืมกดติดตามให้เซียนขอนแก่นเด้อครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจกับเซียนขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะครับผมขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมมาติดตามมาเอาแนวทางกับเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องครับที่เข้ามาติดตามรับชมของเซียนแนวทางของเซียนขอนแก่นแหละค่ะอ่าเป็นกำลังใจให้กับเซียนขอนแก่นตลอดมาเลยครับ เอฟ ซี ทางช่อง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังบ่ทันกดติดตามอย่าลืมครับพี่น้องกดติดตามเอาไว้นะครับพี่น้องเด้ออ่าเวลาเซียนขอนแก่นวางแนวทางหยังลงไปก็สิได้เห็นก่อนหมู่ก่อนพวกเนาะพี่น้องเนาะอ่ะบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันสำหรับงวดประจำวันที่หกเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนดาวโจนปกติดาวโจน วี ไอ พี นะครับให้ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับแคปหน้าจอเอาครับพี่น้องครับสำหรับพ่อพ่อแม่แม่นะครับ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับที่เดินทางไกลก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับเด้อครับพี่น้องครับก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นกับสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้เซียนขอนแก่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ